วันนี้ช่วงเช้าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา องคมนตรี ในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษา เดินทางไปยังโรงเรียนสรอยเสรีวิทยา อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ โดยมีนายสมชัย เลิศประสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ให้การต้อนรับ โรงเรียนสรอยเสรีวิทยา เป็นโรงเรียนกองทุนการศึกษา ที่มุ่งพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน โดยยึดหลักคุณธรรมจริยธรรมมาปรับใช้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ทักษะชีวิตและอาชีพ และบริหารจัดการโรงเรียนอย่างมีคุณภาพ เพื่อสร้างนักเรียนให้เป็นคนดีมีคุณธรรม สนองพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง ปัจจุบันมีนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงปีที่หก จำนวน สองร้อยหกสิบแปด คน ครูและบุคลากร ยี่สิบหก คน มีว่าที่ร้อยตรีปฏิภาณ อินทเนตร เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน จากการดำเนินงานตามแผน ห้า กลยุทธ์ ในการพัฒนาครู ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน พัฒนาคุณลักษณะของนักเรียน ให้มีวินัย คุณธรรม จริยธรรม มีทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ ตลอดจนบริหารจัดการโรงเรียนได้อย่างมีคุณภาพ ต่อจากนั้นองคมนตรีเดินทางไปต่อเดินทางต่อไปยังโรงเรียนบ้านวังเลียง อำเภอลอง จังหวัดแพร่ เป็นโรงเรียนกองทุนการศึกษา ที่เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัจจุบันมีนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน ครูและบุคลากร ยี่สิบ คน มีนายทีปกรณ์ อัธเสน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนดำเนินการด้านการศึกษาตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปลูกฝังคุณธรรม และส่งเสริมทักษะอาชีพ โดยใช้วังเลียงโมเดล สำหรับดำเนินกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียน อาทิ สอดแทรกหลักคุณธรรมและจริยธรรมภายในห้องเรียน ตลอดจนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้